สวัสดีเพื่อนๆทีมลัคนาราศีมังกรนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอโซ Soul Tarot นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการอัปเดตดวงดาวนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ อิทธิพลของดวงดาวในเดือนพฤษภาคมนะคะ จะส่งอิทธิพลจะมีแนวทางอย่างไรให้กับคนลัคนาราศีมังกรนะคะเอ่อถ้าใครเพิ่งมาฟังครั้งแรกนะคะ แม่หมอโซก็จะดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หมายความว่าให้แนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆดูลัคนายึดลัคนาเป็นหลัก นะคะ หรือว่าดูตามดาวอาทิตย์หรือ zodiac sign ได้ ถ้าตะวันตกเนี่ยก็คือมังกรก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ โอเค ในเดือนนี้นะคะก็ วันที่สี่นะคะ ดาวพุธนะคะ ซึ่งมันเป็นดาวแห่งการสื่อสาร ดาวแห่งการวางแผน การคิด การวางแผนเชิงกลยุทธ์ต่างๆนะคะ จะเข้าไปอยู่ในเรือนที่หกนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ก็จะตามมาอยู่ในเรือนที่หกของเพื่อนๆในวันที่เก้าพฤษภาคมด้วยนะคะ มันหมายความว่าในเดือนนี้นะคะ คนราศีมังกรนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าให้ get organized นะคะ ก็คือจัดระเบียบชีวิตประจำวันการทำงาน ไลฟ์สไตล์ในชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ย ถึงเวลาที่เราจะต้องเหมือนแบบทำให้มันมีระเบียบ มีขั้นตอน มีแบบแผนไม่กระจัดกระจายมากขึ้นนะคะ แล้วแม่หมอคิดว่าพลังงานแบบนี้มันจริงๆเดือนนี้ของมังกรอ่ะค่อนข้างที่จะ มีความ ปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะ คือเรารู้สึกว่าคุณจะรู้สึกสนุกสนานกับชีวิตประจำวันมากขึ้น คุณจะไม่รู้สึกว่าทุกๆวันที่ตื่นมามันช่าง struggle มันช่างเป็นความยากลำบากกว่าจะดึงตัวเองขึ้นมาจากที่นอนกว่าจะไปทำงานแบบนี้นะคะ ไอ้ความรู้สึก heavy ความรู้สึกหนักๆแบบนั้นเดือนนี้มันจะดีขึ้นด้วยอิทธิพลของพุธที่จะทำให้คุณเนี่ยมีแบบ คิดกระฉับกระเฉงคือคิดคือคนมังกรคิดมากคิดเยอะอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอพุธเข้ามาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า เอาล่ะ คือคือมองอะไรที่มันสั้นลง short term มากขึ้นนะ สุขเข้ามาด้วยก็มีความรู้สึกว่ารื่นรมกับบรรยากาศรอบๆตัวมากขึ้นนะ ถือว่าดีนะคะ เอิ่ม เราก็สามารถที่คือ ในเรื่องของที่ทำงานเพื่อนร่วมงานการประสานงานการคุยกับคนในที่ทำงานมันจะมีความสอดคล้อง มีความเห็นพ้องต้องกันมันราบรื่นแล้วก็ smooth ขึ้นอันเป็นอิทธิพลจากดาวศุกร์ในเรือนที่หกของคุณนะคะ เอ่อ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเดือนนี้คุณพูดมากหน่อย คุณอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยช่างเป็นคนพูดแต่คุณรู้สึกว่ามันมันมีคนมาชวนคุยเรื่องนี้นั่นนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความบางทีคุยเยอะคุยมากเนี่ย บางทีมันก็เสียเสียสมาธิหรือเสียการงาน หรือบางทีอาจจะมีคน มาชวนคุณคุย แนะนำให้คุณทำอย่างนั้นอย่างนี้ ให้คุณหาทางลัดอะไรต่างๆ อันนี้สิ อันนี้มันช้าระบบแบบนี้มันช้าลองแบบนั้นได้ไหมเนี่ยบางทีเราจะแกว่งๆได้เหมือนกัน แต่คือคุณเป็นมังกรคุณจะยึดมั่นในหลักการ ยึดมั่นใน ethics ในจริยธรรมในที่ทำงานสูงอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นแม่หมอคิดว่ามันต้องพิจารณาเป็นเคสเคสไปนะ ถ้าสิ่งที่เขาแนะนำเนี่ยมันทำให้ความมีประสิทธิภาพดีขึ้นก็รับฟัง แต่ถ้าบางอย่างมันเป็นการ break the rules เนาะ เป็นการละเมิดกฎอะไรบางอย่างเนี่ย ก็ต้องยังยังไว้ด้วย ในเรื่องสุขภาพนะคะเพื่อนๆ ก็พอดีดาวมันไปอยู่ในเรือนที่หก มันหมายถึงสุขภาพได้นะ อาจจะใส่ใจเพิ่มมากขึ้น คุณต้องสมดุลมากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยมันจะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกเส้นประสาทนะ หมอนรองกระดูกไอ้พวกโรคที่คนออฟฟิศเขาเป็นกันนะคะนะ ลองดูนะคะว่าเราจะทำไง เราจะทำยังไงให้มันมันแบบสมดุลมากขึ้นนะคะ โยคะไหมอะไรประมาณนี้ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ New Moon ในราศีพฤษภนะคะ อยู่ในเรือนที่ห้า อ่า พอมันเกิด New Moon ในเรือนที่ห้า เรือนที่ห้า เป็นเขาเรียกว่า House of Joy นะ เป็นเรือนชะตาที่มีความคิดสร้างสรรค์แห่งความสุขการได้ทำอะไรตามใจตัวเอง มันรื่นรมนะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์สนุกๆเข้ามานะคะ ในเดือนนี้นะคะ แล้ว New Moon ใน Taurus เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสมีคนเข้ามาหรือได้เรารู้จักเพื่อนใหม่ก็ได้นะ New Moon เนี่ย New Moon ใน Taurus ในเดือนที่ห้า มีคนเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่ได้ long term นะ เดือนที่ห้า มันเป็นเรื่อง romance short term มากกว่า ระยะสั้นๆ วันที่ สิบสอง วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารจะไปอยู่ในเรือนคู่ครองของคุณนะคะ ในเรือนที่เจ็ด ดาวอังคารเป็นดาวปะทะ เป็นดาวแห่งงานแบบ ต้องการที่ความชัดเจน มุ่งมั่นจริงจัง เป็นดาว เจ้าอารมณ์ด้วยเหมือนกันนะคะ คือเรามาระวังในเรื่องการปะทะกับคู่ครองหรือหรือคนที่เราดีลอยู่ด้วยบางทีอารมณ์มันขึ้นเยอะ เพราะมันเป็นเพราะอังคารมันไปอยู่ในกรกฎนะคะ ต้องเรียนรู้ในการ compromise ประนีประนอมนะคะ บางคนนะดาวอังคาร อันนี้อันนี้เป็นแง่ shadow ของเขานะคะ แต่บางคนในด้านดีอ่ะดาวอังคารในกรกฎแล้วอยู่ในเรือนที่เจ็ดเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าถ้าคุณพร้อมนะหรือหรือสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณพร้อมเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งหรือตัวคุณเองก็จะพร้อมที่จะมีการ commitment นะคะคือกรกฎเนี่ยเป็นมันเป็นมันเป็นราศีแม่นะราศีครอบครัวนะคะมันก็สื่อว่าบางคู่บางคนอาจจะพร้อมที่จะมี ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น บางคนอาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันพร้อมละ ฉันไม่กลัวการผูกมัดละ ฉันพร้อมที่จะ step ขึ้นมาอีกอีกอีกเลเวลหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมพฤหัสจะเข้าไปในเรือนที่สามนะคะพฤหัสเป็นดาวโชคลาภหรือเป็นดาวแห่งการขยับขยายการเติบโต expansion หรือ growth ทำธุรกิจมันก็หมายถึง growth การการเติบโตทางผลกำไร มันเข้าไปในเรือนที่สามนะ คือคนคนมังกรนะเดือนนี้ก็จะแบบคุณแม่หมอคิดว่าคุณจะ open mind มากขึ้นนะ คือคุณจะเปิดตัวเองมากขึ้น เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ คุณจะมีสิ่งที่ให้คุณได้ไปเรียนรู้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะเรือนที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับ learning learning skill สิ่งใหม่ๆ การสัมมนาพบปะผู้คนมีคนเจอเอ่อ network ใกล้ตัวของคุณนะคะ เพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้าน เพื่อนพี่น้องนะคะ ก็เหมือนคือคุณจะวนเวียนอยู่ในกลุ่มพวกเนี้ยแล้วก็จะนำมาโอกาสใหม่ๆให้กับคุณนะคะบางทีนะคะจูปิเตอร์ใน Third House เนี่ยนะคะแบบ บางทีญาติพี่น้องไปเจอญาติไปเจอพี่น้องนะ แนะนำแนะนำ ใครให้กับคุณก็ได้นะ เช่นอาจจะมีประโยชน์กับคุณในเรื่องการทำงาน อาจจะแบบแนะนำแฟนให้ก็ได้อะไรแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ จะเกิด Lunar Eclipse ในเดือนที่ สิบสอง ของคุณนะคะอืม Lunar Eclipse ในเดือนที่ สิบสอง เนี่ยแม่หมอคิดว่าคนราศีมันเป็นเรื่องของเชิงเชิง จิต เอ่อ subconscious จิตใต้สำนึกหรือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจิตใจนะคะแม่หมอคิดว่าคนราศีมังกรน่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณค่อยๆตัวคุณค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างช้าๆมันเหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่อยู่อยู่อยู่เบื้องลึกของคุณเปลี่ยนแปลงตัวตนคุณเหมือนคุณได้ผ่านการเรียนรู้ผ่านบทเรียนผ่านบททดสอบอะไรมาเนี่ยพอ Lunar Eclipse ไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง นะมุมมองของคุณ perspective ของคุณต่อต่อชีวิตอ่ะมันค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคุณอาจจะคุณอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงรูปธรรมมากแต่ตัวตนลึกๆของเราปมในใจของเราอะไรที่มันเป็นเรื่องค้างคาใจคุณจะรู้สึกว่ามันค่อยๆคลี่คลายมากขึ้นนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมันมีความเข้าใจมากขึ้นมันมีความไม่ฝืนมันมีความยอมรับมากขึ้นนะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะพุธจะเริ่มเดินถอยหลังในเรือนที่หกของคุณนะคะเรื่องง่ายๆสั้นๆบางทีพุธถอยหลังเราเราอาจจะไม่ต้องตกใจนะดาวพุธโคจรพักเนี่ยหรือพุธถอยหลังเนี่ย แบบจะเกิดดูมเกิดหายนะอะไรขึ้นมาหรือเปล่าบางทีคือคือมันอยู่ในเรือนที่หกคือเรือนชีวิตประจำวันของคุณอ่ะมันมันให้เหมือนกับว่า คุณอาจจะมีความเครียดสะสมก็ได้นะ หรือว่าเราทำงานเนี่ยเราไม่มีเวลาในการสมดุลต่างๆนะ หรือพื้นที่ในที่ทำงานของเรา เราจัดระเบียบ เราเคลียร์ของ เคลียร์สิ่งของ เรา declutter space ของเรานะ มันจะทำให้พลังงานมันไหล flow มากขึ้นแบบนี้ได้ด้วย ถ้าเกิดในช่วงปลายเดือนเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะต้องไปหาหมอหรือว่าไปตรวจสุขภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะลองขอ second opinion นะคะ เพราะว่าพุธถอยหลังเนี่ยบางทีบางทีการประเมินหรืออะไร อันนี้ไม่ได้ว่าคุณหมอไม่เก่งอะไรนะ อันนี้พูดเป็นลักษณะของทฤษฎีของดาวอะนะคะ บางทีถ้าเรากังวลเราไม่แน่ใจเราไปเช็คอีกหมอหนึ่งก็ได้นะ เป็น second opinion third opinion แบบนี้ก็ได้นะคะ คนราศีมังกรนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีเดือนพฤษภาคมที่ดีนะคะ ใครอยากจะพูดคุยกับแม่หมอโซสามารถมาติดตามใน Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ได้นะคะ ใครที่ฟังในพอดแคสต์ ถ้าอยากเห็นหน้าไพ่เห็นวิดีโอก็มาดูกันได้บน YouTube นะคะ โชคดีค่ะ